ยังไงดีสักครู่นะครับ ไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน ขออภัยครับ <laughs> ตัวที่เอาไว้จับเวลาแบตหมด สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็มานั่งสมาธิกันเหมือนเดิมนะครับ เรา รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ <coughs> พูดคุยกันก่อนครับ การฝึกเป็นยังไงบ้างครับ ก็ท่านใดทำได้ดีไม่ดี ก็มาแชร์ คอมเมนต์ หรือมาแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีสักวันแหละผมมาตอบ Q&A ที่มีเพื่อนๆเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาถามในคลิป YouTube นะครับ เดี๋ยวจะเอาแต่ละคำถามเนี่ยมาไล่ตอบให้ฟังนะครับ กำลังคิดอยู่ว่า <coughs> จะทำไลฟ์ดีไหม แต่ก็ กลัวว่าไลฟ์ไปจะพูดคนเดียวครับ <laughs> ไลฟ์ไปจะพูดคนเดียวก็ <coughs> น่าเป็นห่วงนิดนึง มันก็ไม่ต่างอะไรกับทำคลิปปกตินะครับ รอสักครู่นะครับ ก็ยืดเส้นยืดสายรอได้นะครับ ยืดเส้นยืดสายกันรอได้เลยนะครับ นั่งสมาธิกัน 20 นาทีนะครับ 20 นาที เดี๋ยวรอชาร์จแบตตรงนี้แป๊บนึงครับ คือเพื่อนๆที่ฝึก ไปดูจากคลิปแรกครับ ดูจากวันแรกไปถึงจนวันที่ 36 ละ ท่านใด เจอ อารมณ์ฌานบ้างครับ ท่านใดเจอ สามารถระลึกฌานได้บ้างครับ อารมณ์ฌานสงบเบาโล่งโปร่งสบายท่านใดได้อารมณ์ใดบ้าง เป็นยังไงสามารถประคองกันได้ไหมระลึกกันได้ไหม ก็ลอง เจอสภาวะอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับคุยกันได้สอบถามได้ตลอดนะครับผม สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีท่านที่ทักทายมาด้วย คือมันก็ไกลนะผมมองไม่เห็นแต่ น่าจะเป็นการทักทายครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ สหายกะดึกนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกไม่ว่าจะหลายที่นะผมว่ามันก็หน้าฝนนะเนาะ <coughs> กลับเข้าเรื่องของเราเหมือนเดิมครับ การฝึกสมาธิค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ท่านใดที่ยัง ลังเลหรือสงสัยหรือว่าการฝึกสมาธิมาฝึกกันทำไม นั่นน่ะดิ ฝึกกันทำไม เลิก <laughs> ไม่ใช่ครับ ฝึกสมาธิเนี่ย อันดับแรกเนี่ย ถ้าจะเอาให้แบบ เห็นภาพเลยหรือ <coughs> ที่ชัดๆหน่อยครับ คือ เมื่อเราฝึกสมาธิเราจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าตัวเราเองครับ จริตนิสัยเป็นยังไง แล้วมีอกุศลตัวไหนที่มันแรงๆบ้าง <coughs> เมื่อเรารู้จักตัวเองเสร็จปุ๊บ เราก็ สามารถที่จะ เราก็ฝึกครับ ฝึกที่จะ control ฝึกที่จะควบคุม อกุศลหลายๆกอง เช่น โทสะ มานะ ความอยาก ความโลภ ความไม่รู้ ความกลัว ความลังเล อะไรพวกนี้ครับ มันเป็นอารมณ์อกุศลทั้งนั้น เราก็ต้อง control มันให้ได้ครับ control มันให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเรา control ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเรา control ไม่ได้ครับ ถ้าคนที่ control โทสะไม่ได้เป็นอะไรครับ มันก็มีเรื่อง มันก็ด่า มันก็มีเรื่อง มีทะเลาะวิวาท ฆ่าแกงกัน โอ้โห สารพัดสารเพใช่ไหมครับ ถ้าเรา control ความโลภ หรือไม่รู้จักความโลภของตัวเองอะ control ความโลภไม่ได้ ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือมันเป็นความโลภนะ เราก็เจริญ ความโลภต่อไป อาจจะไปถึงขั้นผิดศีลข้อ2เลยด้วยซ้ำ ส่วนโทสะครับก็จะเป็นศีลข้อ1นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกามราคะนะ กามราคะถ้าท่านใด control ไม่ได้ ก็มีโอกาสที่จะไป ผิดศีลข้อ3 ผิดศีลข้อ3ไม่ใช่ว่าเราจะไปหลับนอนอย่างเดียวนะครับ แค่การมอง แค่การคิด คิดก็ผิดแล้ว เอาแต่ยากยากนะครับ แค่การพูด พูดหยอดหยอด แค่การใช้สายตาแทะโลมหรืออะไรพวกนี้ครับ ภาษากายก็ดี หรือแม้แต่ไป ไปลงมือจับต้องหรืออะไรพวกนี้ครับก็ไม่ดีนะครับก็ไม่ดีนะครับถ้าเรา control ไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> เรื่องของพอถ้าพูดถึงศีล3ข้อแล้วมาข้อ4หน่อย เนี่ยถ้า control อะไรไม่ได้เลยข้อ4เนี่ยอาจจะ ไม่รู้ครับอาจจะด่าพูดเพ้อเจ้อส่อเสียดไปพวกนี้ครับค่อนข้างยาก แล้วก็ข้อ5ก็จะเป็นการเจริญความไม่มีสตินะครับความไม่มีสติ ฉะนั้น ถ้าเราฝึกสมาธิฝึกอย่างสม่ำเสมอฝึกอย่างถูกต้องมีคนคอยแนะนำมีครูบาอาจารย์พี่เลี้ยงคอยแนะนำ หรือสำนักไหนๆก็ตามครับถ้าเราฝึกถูกนะครับ เราจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นเราจะรู้จักอกุศลของตัวเองมากยิ่งขึ้นและเราจะเริ่มเฮ้ยไม่ได้อันนี้มันไม่ดี เราจะต้องแก้ไขเราจะต้องปรับปรุง นะครับมันรวมถึงเรื่อง ของลักษณะต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโกรธเรารู้จักความโกรธแล้วเนี่ยแต่เราต้องรู้จักลึกลงไปอีกครับว่าความโกรธมันมีลักษณะยังไงความรู้สึกมันเป็นแบบไหน แล้วเราก็จะค่อยๆ control มันได้ขึ้นมานะครับผม ก็ พูดคุยกันหอมปากหอมคอแล้วอ่ะ ชาร์จแบตขึ้นมาแล้วครับตอนแรกมันแบตหมดจะเอาไว้จับเวลา <laughs> ชาร์จแบตขึ้นมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาฝึกสมาธิครับ20 นาทีกันครับ เดี๋ยวผมจับเวลาให้นะครับ ท่านใดพร้อมแล้วก็ไปได้เลยนะครับ20 นาที เตรียมตัวหาเบาะมา นั่งหาเปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรก็ตามนะครับใส่ชุดที่มันคล่องตัวนะครับคล่องตัวแต่ผม บาง ก็ บางทีก็อยากจะใส่แขนสั้นเสื้อแขนสั้นขาสั้นบ้างแล้วแต่นะครับแต่บางทีชุดขาวมันก็คล่องตัว พอประมาณนะครับ ก็โอเคครับ ฝึกสมาธิ ไปกันเลย ครบ 20 นาทีแล้วครับ แผ่เมตตาแล้วก็ค่อยๆถอยออกมานะครับ เป็นไงบ้างครับ ทุกท่านที่นั่งด้วยกันก็ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามาฝึกด้วยกันนะครับมีคอมเมนต์ครับ ขอก้มลงไปดูนิดหนึ่ง นะครับทักทายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทักทายนะครับ ทักทายนะครับทุกท่าน ก็ หลังจากฝึกสมาธิแล้วก็ ค่อยแยกย้ายกัน พักผ่อนทำนู่นทำนี่นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ระวัง เป็นหวัดเป็นไข้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ